สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับมาอยู่กับ SOOMLION ครับเดี๋ยวมาดู โชเฟอร์ <laughs> โชเฟอร์มือใหม่แต่เก่าแล้วแหละ แต่ว่าน่าจะเป็น คัน เนี่ยที่เคยจับมั้ง SOOMLION ครับ ZE 215E ครับ ACE โอ้มันก็ฟืดฟาดเหมือนกันนี่ ไม่ธรรมดานะ ส่วนซานนี่ออกไปแล้วครับตรงนี้จะเป็นสถานที่บำบัด หรือว่ากำจัดขยะ เสียงเงียบเลยนะเงียบกิ๊บเลยครับ สไตล์เขียว เขียวเทาครับ สำหรับเจ้า SOOMLION นะ รถเกี่ยวเขาก็มีครับ <laughs> รถเกี่ยว SOOMLION นี่แหละ เราอยู่โซน อำเภอบ้านกรวดครับ อำเภอบ้านกรวดนี่จะมีที่ กำจัดขยะด้วยนะ ใหญ่มากครับพื้นที่ประมาณ100 กว่าไร่ อันนี้ก็ เอาเจ้า SOOMLION ครับมาเก็บงาน เขา ขุดเรียบร้อยหมดแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ก็ปูผ้ายางหรือผ้าอะไรไม่รู้ ดำๆเนี่ย มันก็ไม่ช้า ไม่เร็วจนเกินไปนะอุ้ยอุ้ย ดูแรงของเขาครับ น่าจะเจาะดินแข็งได้ดีครับ ถึงกับยกล้อเลยครับ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่มีรถขนนะ ก็คือเก็บงานอย่างเดียวครับ เอ๊ะมันเจาะไม่เข้าหรือยังไง เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ รถใหม่ๆอะไรก็มันเงียบไปหมดแล้วครับ แต่การเล่นรถต้องดูกันยาวๆครับ ตอนนั่นแหละ ใกล้จะหมดอายุไขของมันไง10 ปีหรือ 5-6 ปี ไม่ถึง10 ปี จะรู้ผลเลยครับ หรือว่าอยู่ที่การใช้งานด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ บางคนรักษาเขาดีเขาก็อยู่กับเราได้นานครับ บางคนก็ใช้อย่างเดียวก็อยู่ไม่ได้นานครับ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนคำว่าเอาไว้ก่อนนี่ บางครั้งก็ทำให้รถโทรมเร็วนะ ก็มีอะไรก็รีบ ซ่อมรีบทำรีบ จัดการมันซะ <laughs> เดินก็เร็วเหมือนกันนะ ฟืดฟาดเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะติดตามเจ้า SOOMLION นี่แหละ จนกว่างานนี้จะเสร็จเราจะถ่ายลงวันละคลิป ให้ FC ได้ดูกันครับว่าสายเขียวเขียวดำเทานะ ว่าจะทำงานอึดหรือว่าทนหรือว่าขุดดินแข็งๆได้ดีหรือเปล่า หรือว่า จะเร็วเหมือนค่ายอื่นๆไหม หรือว่ามันอยู่ที่คนขับด้วยหรือเปล่า อันนี้ น่าจะเร่งแบบเบาๆนะ ตอนนี้ก็มีคันเดียวในโซนอำเภอบ้านกรวดครับ สำหรับ SOOMLION ไม่รู้ว่าเขาเช่ามาหรือว่าซื้อมาหรือเปล่าไม่รู้นะ ส่วนมากไม่ค่อยมีครับ ในโซนนี้ครับ มีก็มีแต่แคทโคมัสุแล้วก็โกเบครับ แล้วก็ฮิตาชิ แต่นี้เจ้านี้มาแบบเดียวๆเลยครับ คันเดียวด้วย ตัวใหญ่ 215E ครับ โอ้ เจาะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ หรือว่ามันลึก เจาะจนแท็กยกเลยครับ